เลยค่ะ จะเจอบ่อยนะคะ คือเล่นแบบเอ่อ ตรงนี้ช้าพอเร็วๆมาเสร็จมาตรงนี้ช้าลงเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตรงนี้อาจจะยากด้วยนะคะ ก็ถ้าบางคนเนี่ยเหมือนไม่ได้วางแผนนะคะ ก็จะเล่นวนก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็เล่นทั้งหมดอย่างนี้นะคะ จริงๆถ้าเราวางแผนดีๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่ยากสำหรับเราใช่ไหมคะ เราก็ จะซ้อมทีละมือก่อน แล้วก็เราซ้อมกับสวัสดีค่ะครูเบลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจ็ดสิ่งนี้ ทำอยู่หรือเปล่านะคะ รีบเลิกทำค่ะ แล้วจะได้ฝึกเพลงได้เร็วนะคะ แบบไม่พังด้วยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือ ใจร้อนค่ะ หลายๆคนนะคะ ใจร้อนค่ะ อยากจะเล่นเป็นเพลงได้เร็ว โดยที่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ บางคนมาเรียนนะคะ เพิ่งเริ่ม หนึ่งถึงสอง ครั้งก็อยากจะเล่นเพลงที่ตัวเองชอบแล้ว อยากจะภายในคอร์สเดียวอยากจะเล่นได้แล้วนะคะ ซึ่งการใจร้อนเนี่ย อาจจะทำให้เล่นเพลงได้เร็วนะคะ แต่ว่าเพลงออกมาไม่เป็นเพลงค่ะ หรือว่าเพลงไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะคะ ซึ่งก็คงไม่มีใครอยากจะเล่นเพลงได้ออกมาไม่ค่อยเป็นเพลงถูกไหมคะ จังหวะ ไม่ตรง จังหวะเร็วบ้างช้าบ้างไม่ค่อยดีนะคะ เล่นเสียงเมโลดี้กับคอร์ดตีกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามี mindset ด้วยความแบบ ฝึกอยากฝึกแล้วใจร้อนเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะ มันทำให้ช้ากว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าพอเล่นออกมาแล้วไม่ดีเราก็ต้องมาแก้ไขถูกไหมคะ เหมือนกับว่าทำมาเร็วๆเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแก้ไขมันยิ่งนานกว่าเดิมอีกนะคะ สู้เราใจเย็นๆนะคะ เราก็ มีการฝึกที่ถูกวิธีเป็นแบบแผนนะคะ ที่ที่การฝึกที่ดีนะคะ ก็ เราก็ค่อยๆฝึกโดยใช้เวลานะคะ ก็ พอเราฝึกซ้อมออกมาแล้วดีไปเลยนะคะ ยังยังดีกว่าที่เรารีบๆในช่วงแรกนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราให้เราเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ เราทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ถ้าไม่ของที่ได้มาเร็วๆเนี่ยมันไม่ได้ว่าจะดีนะคะอ่าเราค่อยๆฝึกอย่างถูกวิธีจะดีกว่าค่ะ ต้องใจค่อยๆใจเย็นๆนะคะ อย่างที่สองนะคะ คือการฝึกซ้อมเพลงโดยไม่วางแผนอะไรเลยค่ะเอ่อไม่วางแผนอย่างเช่นสมมุติว่าเราซ้อมเพลงหนึ่งนะคะอ่าอย่าง Für Elise นะคะ ยกตัวอย่าง แล้วเราเราก็ฝึกซ้อมโดยการเล่นนะคะ วนไปวนมาตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ คือเราไม่ได้วางแผนอะไรเลยว่าเราจะซ้อมอะไรตรงไหน เอ่อเราจะซ้อมตรงไหนก่อน เราจะซ้อมทีละมือไหมนะคะ อย่างครูยกตัวอย่างนะคะเอ่ออย่างช่วงแรกเนี่ยเด็กๆหรือว่าแบบเอ่อนักเรียนก็จะเล่นคล่องนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วพอมาตรงช่วงกลางๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเริ่มช้าลงค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ทุกคนจะช้าลงประจำเลยค่ะ จะเจอบ่อยนะคะ คือเล่นแบบเอ่อ ตรงนี้ช้าพอเร็วๆมาเสร็จมาตรงนี้ช้าลงเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตรงนี้อาจจะยากด้วยนะคะ ก็ถ้าบางคนเนี่ยเหมือนไม่ได้วางแผนนะคะ ก็จะเล่นวนก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็เล่นทั้งหมดอย่างนี้นะคะ จริงๆถ้าเราวางแผนดีๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่ยากสำหรับเราใช่ไหมคะ เราก็ จะซ้อมทีละมือก่อน แล้วก็เราซ้อมกับเมโทรนอมจากเริ่มจากช้าก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้อง work ตรงนี้มากกว่าที่อื่น ไม่ใช่เราเล่นไม่ได้ตรงนี้ก็วนไปวนมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะต้องมีการวางแผนนะคะ การวางแผนเนี่ยก็จะช่วยให้เรา ฝึกซ้อมได้เร็วเหมือนมีแผนที่นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะ รู้วิธีที่จะ ฝึกตรงไหนที่เราเล่นไม่ได้ เราก็มาฝึกแยกตรงนั้นนะคะ มันก็ช่วยให้เราเล่นเพลงได้เร็วกว่าค่ะ อย่างที่สามนะคะ คือหลายคนเนี่ยฝึกซ้อมเพลงโดยไม่สนใจจังหวะเลยค่ะ จริงๆเท่าที่ครูเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองเล่นจังหวะไม่ดี แต่ว่าทุกคนเลิกเอ่อเลือกที่จะไม่ไม่สนใจมันนะคะ แล้วก็เล่นต่อไป เพราะว่า การที่มาฝึกจังหวะเราก็ต้องเราก็ต้องฝึกช้าลง หรือไม่ก็มาฝึกกับเมโทรนอมนะคะ ก็บางคนก็เหมือนไม่ค่อยให้ความสำคัญ ขี้เกียจบ้าง ไม่อยากฝึกไม่อยากมาฝึกซ้อมช้าบ้างล่ะนะคะ จริงๆตรงส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพอเราเอ่ออย่างสมมุติเพลงอ่ะ Für Elise เหมือนเดิมนะคะ คือบางคนเล่นตรงช่วงแรกนะคะ อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเอ่อเหมือนเราไม่เข้าใจจังหวะด้วย เราเข้าใจผิดว่าเอ่อจังหวะมัน เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันเราก็ต้องดูโน้ตด้วยนะคะ ก็เอ่อพอเล่นออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบจังหวะเร็วบ้างช้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันก็เล่นออกมาไม่ดีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็ต้องเอ่ออาจจะมาฝึกซ้อมช้าก่อนนะคะ โดยเปิดเมโทรนอมอาจจะเปิดอ่าเปิดเมโทรนอมช้าๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเล่นทีละมือ อ่าแบบนี้นะคะ เราอาจจะลองฝึกซ้อมช้า แล้วก็เล่นทีละมือก่อน ถ้าเราให้ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เพลงเนี่ยเล่นเล่นออกมาแล้วดีขึ้นนะคะ แล้วก็ฝึกได้เร็วด้วย แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะอ่าส่วนนี้ก็สำคัญค่ะ สี่นะคะก็คือเราฝึกซ้อมเพลงนะคะ โดยที่เราไม่ฝึกเทคนิคนิ้วเลยค่ะ ก็ถ้าเราไม่ฝึกเทคนิคนิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตามนะคะ ถ้าสมมติเราอยากเล่นยากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเพลงเร็วนะคะ แล้วเราเทคนิคนิ้วไม่ถึงอย่างเงี้ย เราก็จะลำบากนะคะ อย่างสมมติถ้าเป็นโดเรมอนอย่างเงี้ยนะคะ เพลงมันเร็ว อ่าอย่างถ้าสมมติเราจะต้องเล่นเพลงเร็วอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราไม่ฝึกเทคนิคนิ้วเลยนะคะ นิ้วเราก็อาจจะไปไม่ค่อยไปนะคะ แล้วก็ทำให้มันก็ติดขัดเวลาเราฝึกเล่นถูกไหมคะ เทคนิคที่ครูเบลจะแนะนำก็คืออย่างแฮนนอนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้พูดทุกคลิปเลย <laughs> ก็คือเป็นพื้นฐานเลยนะคะในการฝึกนิ้ว แล้วก็อย่างถ้า ครูเบลสอนก็จะมีแบบ เบิร์กมุลเลอร์หรือว่าเชอร์นี่นะคะ ก็คือมันเป็นแบบฝึกหัดที่ใช้ฝึกเพลงนะคะ ฝึกเทคนิคต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้มีเฉพาะว่าเล่นเล่นให้เร็วนะคะ แต่ว่าอย่างเช่นเทคนิคแบบ staccato legato หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ เล่นเป็นเพลงนะคะ มันก็จะไม่น่าเบื่อ อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเพลงแต่ว่าก็ฝึกเทคนิคหลายๆแบบนะคะ อันเนี้ยก็สำคัญมากเลยบางคนไม่ฝึกเลยนะคะ อยากเล่นเพลงอะไรก็เล่นเล่นฝึกซ้อมแต่เพลงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกพวกแบบฝึกหัดนิ้วก่อนเนี่ยเวลาเราไปเล่นเล่นเล่นเพลงเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เล่นได้เร็วมากกว่าค่ะ ห้านะคะก็คือเราไม่ยอมฝึกอ่านโน้ตเลยค่ะ ก็คือเราจะฝึกเล่นแต่เพลงนะคะ จริงๆการฝึกเล่นเพลงเนี่ยก็ถามว่าเราได้ฝึกอ่านโน้ตไหมมันก็มันก็ได้ฝึกอ่านนะคะ แต่ว่าจะดีกว่าถ้าสมมติเราแยกฝึกโดยเฉพาะอ่านโน้ตโดยเฉพาะเลย อย่าง ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ ครูเบลก็จะให้ฝึกเล่มนี้ค่ะเป็น sight reading คือฝึกเพลงแล้วก็ฝึกแยกฝึก sight reading ด้วยนะคะ ที่ให้ทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรเหมือนมันเหมือนกับว่าเวลาเราฝึกเพลงอะค่ะ แล้วเราอ่านโน้ต ได้ช้าเนี่ย มันเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังอ่านไม่ค่อยคล่องนะคะ คือแล้วโน้ตมันยากด้วย สมมติเพลงที่เราจะเล่นอย่างเงี้ย มันยาก แล้วเราถ้าเราฝึกแต่เพลง แล้วเราก็มาอ่าน ค่อยๆอ่านมันก็มันก็ช้าถูกไหมคะ เพราะเราอ่านไม่คล่อง เหมือนกับว่าเราทำโจทย์เลข แต่ว่าเราเราทำโจทย์ที่ยากแล้ว แต่เรายังบวกเลขไม่คล่อง คูณเลขไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบเรามาฝึกแบบพื้นฐานให้มันแน่นๆ พอสมมติเรา ไปเล่นในเพลงที่ยากอย่างเงี้ย มันก็จะอ่านเร็วขึ้นนะคะ อย่างถ้าเด็กๆเงี้ยก็จะให้อ่าย้อนกลับมาฝึกแบบง่ายๆก่อนอย่างเงี้ยนะคะ อ่าในเล่มนี้ก็จะดีแล้วหรือว่าถ้าแบบ เราเริ่มเริ่มโตแล้วก็ให้ลองฝึกแบบ อ่านี้ก็ได้นะคะ คือฝึกแบบที่เรารู้สึกว่าเออมันมันง่าย มันง่ายกว่าความสามารถเรา เราสามารถอ่านได้ระดับหนึ่งพออ่านได้แล้วก็ค่อยๆ ฝึกยากขึ้นเรื่อยๆ พอจนกระทั่งแบบเราสามารถอ่านอ่านได้เร็วนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราหัดเพลงได้เร็วขึ้นค่ะ หกนะคะก็คือหลายคนเนี่ยจะไม่สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีเลยนะคะ คิดว่ามันไม่ได้สำคัญนะคะ ฝึกเล่นแต่เพลงเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นเป็นเพลงได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าการที่เราศึกษาทฤษฎีมาบ้างนะคะในระดับหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ย เล่นเพลงได้ดีเข้าใจเพลงมากขึ้นและเล่นได้เร็วขึ้นนะคะ อย่างสมมุติว่าอย่างเช่นเรื่อง time signature อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ได้เรียนรู้ทฤษฎีเลยนะคะ เราก็บางเราก็อาจจะ สมมุติเราไปเจอแบบ time signature แบบแปลกๆอย่างเงี้ยอย่างอ่ะเก้าแปดอย่างเงี้ยสิบสองแปดเราก็งงแล้วไม่รู้จะเล่นยังไงนะคะ แล้วก็หรือว่าแล้วถ้าเราเล่นได้บางทีเราเราไม่เข้าใจอีกนะคะ ว่ามันหมายถึงยังไงเอ่ออย่างถ้า time signature ธรรมดาที่เราเจอบ่อยๆก็คือ สี่ สี่ ห้องหนึ่งสี่จังหวะใช่ไหมคะ แต่พอไปเจอแบบอ่ะเก้าแปดอย่างเงี้ยเลขข้างล่างมันเปลี่ยนแล้วมันหมายถึงอะไรนะคะ มันหมายจริงๆมันหมายถึงอ่ะเขาเป็นหนึ่งชั้นเท่ากับหนึ่งจังหวะนะคะ อย่างเงี้ยเรา มันมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่าเราเรียนทฤษฎีเนี่ยเราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ อย่างอ่าอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างก็อย่างเช่นอ่ะ Circle of Fifth อย่างเงี้ยบางคนก็ เอ่อไม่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 รู้นะคะ ไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้ก็คือเอ่อจำเอานะคะว่าไหนมีกี่ sharp คือคีย์อะไร แต่ไม่ได้แบบรู้ที่มาอย่างเงี้ยถ้าเราซึ่งถ้าเราศึกษาตรงนี้รู้ที่มาเราก็สามารถคิดได้เอง แล้วก็เราเราก็จะรู้วิธีคิดทุกคีย์เลยนะคะ เราก็จะจำทุกคีย์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือการที่เราฝึกเล่นแต่เพลงนะคะ แต่ว่าไม่ฝึก ear training เลยหรือว่าไม่ฝึกการฟังนั่นเองนะคะ จริงๆจะเรียกได้ว่าการฟังเนี่ยเป็นหัวใจของดนตรีก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเล่นเพลงแนวไหนนะคะ จะคลาสสิกหรือว่าป๊อปนะคะ ก็ต้องเราต้องฝึกการฟังทั้งนั้น เพราะว่าถ้าเราไม่ฟังที่ตัวเองเล่นเนี่ย มันเล่นออกมาเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ มันไม่ได้นะคะ ไม่งั้นเพลงมันจะออกมาเพราะออกมาดีได้ยังไงคะ ถ้าเราฟังไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกการฟังด้วยนะคะ แยกฝึกฝึก ทักษะนี้เลยก็จะยิ่งดีนะคะ อย่างถ้าแบบเป็นเพลงป๊อปอย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้การฟังค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราจะต้องแกะเพลงนะคะ อย่างฟังคอร์ดว่าคอร์ดไหนที่เล่นแล้วเสียงเป็นยังไงนะคะ อย่าง คอร์ดเซเว่น กับ major seven มันเสียงต่างกันยังไงนะคะ แล้วเราชอบแบบไหนมากกว่านะคะ อย่างถ้าสมมุติเรากด คอร์ด C โดมีซอนอย่างเงี้ย กับอีกแบบนึงเป็น โดเอ่อโดซอนโดอย่างเงี้ยอ่าเราก็อาจจะฟังรู้ว่าอ๋อแบบเนี้ยเสียงมันจะแข็งๆหน่อยนะคะ พอมา อ่าอย่างนี้โดซอนโดเสียงมันก็จะ soft กว่าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเลือกเล่น แบบที่เพราะกว่านะคะ หรือว่ามันมีการฝึกการฟังหลายแบบมากฟังคอร์ดนะคะ แล้วก็อย่าง ฟังเสียงของเมโลดี้กับคอร์ดว่าบางทีเราเล่น คอร์ดดังกว่าเมโลดี้หรือเปล่า อย่างเงี้ยมันก็จะไม่เพราะใช่ไหมคะ มันก็เราไม่ได้ยินเมโลดี้เลยได้ยินแต่เสียงคอร์ดนะคะอ่าเราก็ต้องดู balance ด้วย คือมันมีการฝึกการฟังหลายแบบมากๆอันนี้เป็นตัวอย่าง หนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าเราฝึกกับครูผู้สอนก็ได้นะคะใน แบ่งเวลาในการฝึกหูอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องการเล่นเพลงมากๆเลยค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับ เจ็ด สิ่งที่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเข้าใจผิดอยู่หรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับมันนะคะ ก็ลองปรับใช้ดูนะคะ ลองให้ความสำคัญลองฝึกเพิ่มดูนะคะ เราอาจจะ ค้นพบอะไรที่น่ามหัศจรรย์ก็ได้นะคะ เราอาจจะเล่นเพลงเข้าใจเพลงได้เร็ว แล้วก็พอช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยพอต่อไปอย่างเงี้ยเราต่อยอดเอ่อการเล่นเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะทำให้เราฝึกได้เร็วเองค่ะ